จมอีส kind of yeah. <sk> <voice> ั่งโจมอีสั่งพี่น้องเอยเห็นเอยจนทนไหวขอยจ้าโจมโัมละสาวว่าใครคิวจะจมอีหยังจมอันเด่นชื่อชพี่น้องพี่น้องบอบีเพื่อนว่ามาตอนกูมาท่านนี้มีผัวมหาคนดีๆมาให้กูเอาจะเป็นคนท่าเองเยอะผัวเก่าโอ้ผัวเก่ามาท่านเดียวกันสับ ไปใหม่มาอนาะไปลุงหาคนหาแฟนเห็นไปใหม่ลุงโทรมาพี่น้องสื้อหาแฟนอ่าสหรัฐเมบิายคนซื้อมาอันนี้พี่น้องเนี่แกจีดนะลุงจะไหนรับเนาะเออแกเดิว่าโอ้ยตอนขึ้นบึงไม่ขคือบ่เนี่ยขึนบไ่ไปไหน้ำหายแต่เอาเนอแต่แกย้ายอีกต่อไปแกเตอแกเว่า คือวันไหนนะไม่ยนะตอนนั้นเออขดใจอยูคขัต่อไปน้ไม่ทิ้งขั้ต่อไปก็เลยว่าออ้ยยังไงกูเดอกรูกเด้อเอาแม่นเดตอดเดืาตอนนี้ก็ยังดูเอาดูเแวดเอาแม่นมาดูนได้ดีเอาแม่นมาดูถือว่าเออาสิบวัดือดตามใจตัวเองมากด้วยหรอเหมือเดพี่นองเนี่ยร้องตามใจเอ๋่หนองหวนเลยดูกแือดเนี ไดเอมน้ากนี่เห็นอะไรกันหอบเตาใจตัวเองวานี้วตงตามใจเลยนงม่งมาเป็นัวไงเออเคยตามใจตัวเองนั่นพิภะเนาะก็เลยตามใจอแม่เนาะเอาแม่มนหน้าคได้บาดดีคืออะไร พอดีตามใจเขืนอกว่าวันนี้โอ้โหอันี้เวยสิหายน้เวยอสหยเออเมืงน่ไหมขคนนี้ก็เป็นสองคนตลกเท่ว่าดูรอบคนแก่ได้แก่ก็เอาเสี่ยวลูกนะฮนบอเสี่ยวก็เอาขนนไปเสี่ยวลูกหันทันแตรลุงโทมะฮะอ้าหัวฮะ ป้าไอเจ้าบ่แม่บอแม่เาอายุหันอน่ะเศร้าเศร้าเศร้าหเอาเอาสิเอาไปเชีวิตมีชีวิตเดียวมั้สิโอ้ก็แต่ชีวิตูเอาแล้วมันดีขึ้นสิเอาเอเคสันน่ะสิเอามาเห็นยังทั่วได้ไปดูมันกันเลยเดือกัน บ่อท่านเลิกตอนนี้ฮะพี่น้องแตกว่าบีท่าเหลืองค่ะบอเลนบอกยอกันสิถ้เสรอยู่ีม่เท่่งไคอยู่คานนต้องวงสนใจติดต่อมาได้เด้อพี่นกแล้วใครเหลือวะือว์บอบพี่นกเลยกระเม่นเนี่ยเอาคนแรกช่วยติดิเอาม ไช้บนนี้ปาวอกดีพี่ผพาหไหมข้าบอกบ้าก็ยแค่อไคอไ เป็นอะไยให้กูขอลูกเ้อขอดูกอามันจะหาควให้มันบดิปาอนี้อนี้เ่อแหละเองมันตเขาก็เลยว่าขอบใ้ตัวเองคอยตัดสินใจดีเลยเนามันจะซื้อกวนให้ลูกเขาด้ยูน้ำมันอีกทีเลจ้าขออีกทน้ัูหาแม่น้องผู้เขาเนาะบริ่าเขาอยากเอาหรอกมันบริยังอป้าเอาไหมเอ้ ศาเดียวเะเดียว์วเดียว,าาอ,วอีแ่ใชม่เปืเอเเรพะาีร่พี่น้องตอนนี้ก็เป็นตอนแรกๆเนาะพี่น้องตอนแรง เซิงพักของเฮากับงาาพี่น้องเนาะพักสลัดเดี๋ยวปีใหม่สีท้อนเอาไปกินพันปลาเมือแหล่งพันข้าวปุ้นเนะาะววาสออนพักงาเหมนะพี่น้องสออนพักงามก็นด้วยสีท้อนไปกินครับพันข้าวปุ้นมือแหล่งอ,อ่อนๆงามๆได้น,นี่พี่น้องอให้กะวันสื่อปลามาเนาะสองโลพี่น้องมามากิน มากินกับอันนี้เห็ดพี่น้องพันพักสลัดนี่แหละซอนมันง่ามก็ได้ส่วนกันกินพันป้าพี่น้องอกํลังเป็นตากิน งามอีดีพี่น้องเลยตัวนี้ก็งามกำลังพอดีกิน น้องตอนนี้กะกินเผาป่าน้องถ่ายคลิปจะสับตอนจกคิวเก่าไหนโลถิมบอกมี้จบมาถอดออกมากนี่สิฮะเพื่อไมลูกก็ใหญ่ดูก็ออกไม่ด้เด้อคนเสียวมันโดดจากสี่าคนอันนดิกาก็มาอันั้นเช็หึ้ มาเด็กเก็บบักถ uh> ั่วมาเนาะโอ้ยบักถั่วมาเด็กอยู่ร้านตู้ฮนเนาะอยู่ในสระหานดงเดี๋ยดีใส่หล่าทอนนิ้วเดี๋มันจินิ้วมานิ้วบ่าจะคล้องแสบบะนี่มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อ

ตัวนั่นตัวเบิ้มเห็นบ่เพราะพี่อยู่นอกตัวนี้เนาะอีหึ <laughs>

พักัเป็นดีนะเนี่ยปีนี้คับปีนี้อากาศหนาวเลยบางวัวก็เป็นไรพักแต่เงางัวเป็นตาบางวัวก็เป็นโดนัดถูกยาตีนี่นามสวเลยมันแดก

ไปยู่วัดูไปวยูไปว่ายูให้เขาประตอยนี่ไปว่าบัวนะบัวก็จะบุญเปยไปไปเ่มเนบุญจังหวนไปหนาคนได้ต้องเียยบ่โมเนบุญมันเป็นคนโบราณคนโบราณามนกไ่เหมือนคนจะมีเอะมเนีเนดออบุญอ เป็นแม่บ้านธรรมดาแม่เนี่ยพิ yeah. ่หอง้นมาให้สีมาให้สีเหอท๊อปไมกินเหคะ มัน่็คดได้เดอนมาอย่าบายแมวได้อย่าบายแมวได้ปาเิ้มเบิ้มไม่ขนาดหาดเกินมันหยาดเขากดเลยกนเลยแม่แมวไปกินนะฮะแม่ต้องกินมามันกหรอมัมนวตนมันแมวเอาไปกินน่แมวแมวินี่นบ่ ได้มือได้หล่าเด้จับไปกระด้านมือ้นป่านะอันนี้โผดไปไปพูดเอาเมอาเมื่อเหือ้ยมาทางนี่เฮยเ้ยุ่นหเอาไปพุ่นางพุ่นหุ่นนาปบากตูหูนตัวหน่อยดิม่งมัน

อ่ะเดี๋ยวเบอกตามอาเดอ้อสำหรับคลิปนี้เียวนักคลิปนี้น้องโอนกับซิล่าพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเดนอะอ,นอ,อ่ะบ๊ายบายแหละกับจุบจ๊บจุบ๊บบ๊ายบายจุ๊บพี่น้องจี๋จุ๊บพี่บ้าอ่ะจุบจ๊บง่ามจุบ๊บง่ามจุ๊บเอ้อ